กินข้าวเที่ยงแล้วเลยไร
อ๋อ
ก็เลยมานี่วะ
โดยโดย แต่พี่น้องฮู้อยู่บ่ว่าอันเฮายังมาให้เจ้ามื้อนี้นะ ฮู้อยู่บ่
แล้วก็
เอสวัสดีและสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องทางบ่าวบอยก็ได้มาหาน้องแดงอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องมาเมื่อนี้เนาะ
เจ้าฮู้
บ่าวบอยก็สิมา หาทางพ่อน้องแดงเนาะว่าจังไดก็ไปติดตามรับชมน้ำกันเนาะพ่อแม่พี่น้อง
มันไปแล้วก้า
โดย
ด้วย
ก็คือของเจ้านี่ยังบ่ได้ดกเนาะ
ไปจะเช้านะเพิ่นแหละ
ยังบ่มี
ด้วยยังแล้ว
โดย
ยังยังมันลก ไปเช้านี้
โดย แต่เช้าหากมาพี่น้องเอ้ย
ด้วยทางมาแล้ว
มากินข้าวเที่ยงบ่หรือว่าจั่งใด
ด้วยมากินข้าวเที่ยงแล้วเลยไร
อ๋อ
ก็เลยมานี่วะ
โดยโดย แต่พี่น้องฮู้อยู่บ่ว่าอันเฮายังมาให้เจ้ามื้อนี้นะ ฮู้อยู่บ่
แล้วก็
เจ้าฮู้เจ้าฮู้อยู่บ่ว่าเฮายังมาให้เจ้ามื้อนี้
มันนี่วะ
อืม
แม่น
ยังมาหู้เลย
เลย
ยังบ่ฮู้บ่
ด้วยห้องไฟเลยไฟวิทย์แล้ววะ
เห็น
โอ
เห็นอยู่บ่อัน้นั้นสายไฟตะตวงเตียงนำนี่
โอ้โดยเออเห็นอยู่ไฟ ไฟเห็นอยู่ว่ะ
เจ้าว่าเพิ่นเฮ็ดหยังอันนี้น่ะ
อืม
ต่อไฟเข้าเรือนบ่หรือว่าจั่งใด
ยังว่านี่แหละ ยังว่านี่แหละยังบ่จักว่ามัน
ยังบ่จักอีก
ไม่ฮู้จัก
ว่าบ่เห็นมันแล้วบ่เห็นก่อน
โดย เอามาส่องเบิ่งดูหั่นมาส่องดูว่า
อืม
ไม่เห็นนี่ก่อน
แม่นหยังอันนี้มาส่องดูหั่น
ไม่ไม่เห็นไม่เห็นกันของจักดอกว่า
โดย เอามาส่องเบิ่งพี่น้องเอ้ย มามามาเบิ่งพี่ครับมาเบิ่งใดจักว่ามาเบิ่งอันน้ำสางจักว่าให้มันคือมากเราได้นี่นะ
แล้วก็
อืม
ว่าเพิ่นคือมากของแบบนี้เหรอ
เออยังว่าอีกแล้ว
งงเลยเนาะ
น้องเออมองนะ
งงบ่
มองให้สร้างมั้ง
อันนี้บ่
เออ
เพิ่นว่ามันเกะกะเพิ่นดึงถิ่มเพิ่นว่า
เออไว้เป็นยัง
ดึงถิ่มเลยหั่นน่ะ
เออ
ใช่ใช้น้ำใช่ฉบับน่ะ
ขนาดนี้เดี๋ยวว่านี่สอบว่า
ตักน้องบ่ตักน้ำน้องบ่
ยังว่านี่จ้ะ
มันเกะกะดิ
มีผู้ใหญ่เพิ่นสั่งมาว่า
โดยโดยโดยมันเป็นยังหรอก
ให้รื้อถิ่มออกเลยเพราะว่ามันอยู่หน้าบ้านนี่มันบ่งามเพิ่นว่าน้ำสางเจ้านี่
โดยโดย โดยอ่ะมันเป็นยังมันเป็นยังโดย
มีแต่ว่างบให้หยัง ไปตักเอาหมองใดก็ตักเพิ่นว่าซี่แหละ
โดย โดยเออไม่ยังไม่ยัง
เนี่ย ตักน้ำหนองน้ำหยังก็ได้เนาะ
อื
โดย
ม
โดยโดยอ่ะ
พี่น้องเอ้ย
ได้อยู่
เดี๋ยวเพิ่นก็พากันลือออกเบิดพี่น้องเอ้ย
โดย อ่ะมันเป็นยังมันเป็นยัง
เรือมาทิ่มหมดเลยติ
นั่นโดย
โดย
อ่ะเป็นยังน้อง
เดี๋ยวพี่น้องเพิ่นก็
โดยไปเฮ็ดกันเลย
นี่แหละเพิ่นเลือกไปหมดพี่น้องเอ้ย
นี่นี่กำลังสิโท
โดย
เอาเชือกดึงผูกขึ้นมา
มือมือมันที่ไปเห็น เห็นเห็นแล้ววะ
เจ้า
ได้ได้เลยวะ
เจ้าฮู้อยู่ว่าเพิ่นเฮ็ดหยังน่ะ
ว่าจะได้เลยวะวะ
ว่าฮู้เฮ็ดหยังนะ
เจ้าเพิ่นใส่หยังจ้ะเนี่ย
ยังวะ
เออ
ใส่ใดบ่
ใส่ได้
อืมฮู้อยู่ซิเนาะ
เออเออว่าใส่ใส่ได้อยู่อ่ะ
โด
โดย อันนี้น่ะคือเพิ่นใส่ใดให้เจ้า
ยังใช้ไปได้เนาะ ยังใช้ไปได้สิ
อันนี้บ่
โดยใช้ใช้ได้แล้ว
ยังเพราะว่าจักหน่อยเพิ่นสิมาใส่ให้เจ้า
โดยเออ
เพราะว่าเพิ่นมาแต่เช้าเพิ่นแหละเพิ่นมาดึงออก
อืม
โดยโดย
แล้วก็อัน
แล้ว
โอ้สังเกตตอนนั้นหลังคาเห็นบ่พาเบิ่งไปเบิ่งไป
อยู่อยู่
ยังก่อน คือเพิ่น
สังเกตไปหลังคาเนาะพอเพิ่นยังบ่ฮู้เนาะพี่น้องเอ้ย แอบกระซิบน้ำเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องทางบ่าวบอยก็ มากระซิบนางถามบ่าวเท่เนาะพ่อแม่พี่น้อง
ฟังว่าประตูเพื่อนพี่น้องเอ้ย สุดยอดครับ
โดยโดย
เด็ดพี่น้อง
อืมสายไฟ
เด็กกับพวกออกเนาะท่านผู้ชมอยากให้เพิ่นลองอันนี้ อันเปิดน้ำเบิ่งลองเปิดลองมาบ่อยออกบ่
โดยโดยโดย
ลองลองต่อเบิ่งดูหั่น
ดีใจป่ะพ่อ
โอ้ยดีใจแล้วบัดนี้ดีใจดีใจ
โดยโดยโดย
ดีใจโอ้ยมาช่วยมันก็ดีใจแล้ววะมันบอกดีใจเลย
อืม เดี๋ยวก็สิได้ไต่ไฟนำได้นี่
ถอดถอดออกก็ได้มาบ่อย
โดยโดยแต่พายก็ได้
โดยโดย
น้ำไหลไปต้านนั่นแหละบัดนี้
แต่ได้
อืม
ผักนั่นแหละป้าพนังห่มผมว่าบัดนี้
พักแล้วพักแล้วก็แล้วโดย พักแล้วพักแล้ว
โดย
พี่น้อง เห็นอยู่บ่พี่น้องเอ้ย
แล้วก็บัดนี้สิให้เจ้าอัน เก็บอันโทตัวที่มันอันเพิ่นดึงลงมาหั่น
โดยโดยโดย เออมอง
เจ้าสิเอาไว้ใช้บัดนี้ มีหม่องไว้อยู่บ่
กองมันนี่แหละเอาเข้าพื้นนั่นนั่นขั้น
บอกมานี่เนาะ โดย
อืม
ผู้น้องแดงกับแมวอะพี่น้องเนาะคือสิเพลงคักแน่ดีนี่
โดย อันนี้จะไปตัวนี้ตัวเก่าตัวเก่ามันนั่นแหละไปน้องนี่
โดย ไปใส่ไปเก็บไว้ไปเห็นไหมไปไปน้องแดงไปไปเก็บโทไว้ไป
จะไป ไปไป เอาไปเฮ็ดรถไป
โดยอ่ะเติมพลังก่อนจะก่อนจังใดเอาไปกัน
อันนั้นไหมโดยโดย
จะเพิ่นไปเก็บท่อเก็บหยังพี่น้องเอ้ย อืม น้องแดงก็สิได้พระภัยได้พี่น้องเอ้ย นี่แหละพ่อแม่พี่น้อง
มันยาว
น้องแดงกับแมวก็ ให้อ้ายว่าน้องแดงแมวนะ
มาก่อน
โดยไปไปกินหัวห้าสิจับซอย
เอาบ่
ไป ไปทางไหนไปพี่บ่
แม่แม่
อืม
ยาวเลย
นี่แหละพี่น้องเอ้ยยกท่อช่วยเพิ่น
เอาพุ่นเลย
ไปคนเด็กพี่น้องเดี๋ยวอาไอ้พ่อเพิ่น เวลาเพิ่นว่างเพิ่นถอด ไปมาบ่อยไปคนแหละสุดคณะพุ่น
มาได้
ฮะ
นะ เอาขนาด
เออคนแหละ
อาจจะสั่นแน่นอนหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง
โอเคโอเค
ป่านนี้ก็ได้วะ อ้าเท่า ยกท่อพี่น้องเอ้ย ท่อยาวผู้ ก็หลายเมตรพอสมควรอยู่ที่พ่อแม่พี่น้อง
เจ้า
เวลาว่างก็ถอดออกเนาะ นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่แม่ ถอดแล้วก็เอาไว้อันตกนอนไว้
อื
นี่ได้ผมยังบ่แล้วได้ผมยัง
ม
ไหนแล้ว
พี่น้องเอ้ย มันได้ไดแล้วมันก็ได้ถอดออกเนาะ
เราได้คนละดาวน้ำพอ
เนี่ยพ่อแม่พี่น้องเลยทางบ่าวบอยก็ได้มา เดทให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งไป
สองคน
อืมได้แล้ว
พอน้อยเลิกได้อยู่เนาะ
มาน้อยมาน้อย
อื
เสื้อนี่ก็ซื้อมา
ม
ฟังฟังฟัง
หลายเติบได้พี่น้อง ทางว่าหาสิหาพันพุ่นเนาะ
อืม
ร้อยกว่าบาท เอาไว้ให้เพิ่นอัน มัดงัวมัดหยังเลยพี่น้องเอ้ย
อืม
มันหยุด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 
ให้บ่าวบอยซอยน้ำอันนี้พี่น้องผมไป
เอาไป
บ่เท่ถือตัวนี้พี่น้อง มาเนี่ยนะคุณผู้ชม
อืม วางเลย
โอเคพี่น้องเนาะเดี๋ยวเรารอทางสร้างเพิ่นมาเฮ็ด อันนี้เพิ่นก่อนพี่น้องเนาะเดี๋ยวมาทำมาชมกันพี่น้อง นี่บ่เซโน่เด้
มันช่วยชาชาในบ้านเนี่ยวะ
ช่างเซโน
เซโน่คนนี้นี่
เออมันมารถ มา
มันเป็นไฟโซลาร์เซลล์เดียวเหมือนไฟฟ้า
อืม
ไฟตากแดด
แต่ให้ท่านไง
ไปตากแดดได้พี่น้องเอ้ย
มันไง ใต้ไปแล้วมันเขาแล้วผม
อืม นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มันมันมาเลย
แม่บ่ได้มาบ่แม่
ยังไม่มาเรากล้าต่อได้
เพิ่นสิมาอีกบ่
โดยเรากล้าจะได้ไปแล้วมันมา
ดิ
เรากล้าต่อได้
อยากให้เราอันแบบ <laughs> มาเห็นนี่ให้ละครมาอย่าง
เรากล้าต่อได้
อืม
อ้าวมือใหม่มือใหม่
ตัวแรงมาละมา
ที่จะครบอยู่หรอกเออตอนแรงคนแหละมาแรงคุณ
ตัวแรง
เออไม่ใช่มองตอนแรง จะครบแล้วเมื่อไหร่เรา
หาหมู
ตอนนี้บ่ายโมงน่ะ
ไปนู่น
เออจะได้ครบอยู่หรอก
อยากบอกอะไร
เป็นแบตเตอรี่เนาะ
แบตเตอรี่
อ่าทางในแหละดอกนึง
ว่าอันบอลไหวนี่นะ
หมยกนี่บ่
แม่ อยู่นี่บ่รู้ใช่
เข้าเข้าทางในก็ได้พอในนอกมันไม่ใช่
เอาของเฮาก็ได้ของเฮาได้
ในนี่บ่
ไว้ไว้แถวเหนียว
แม่นบ่
ไว้นี่ก็ได้มั้ง
นี่
ไปหมดแล้ว
เออไว้ตรงนี้ก็ได้แล้ว
แต่นี่ยังอัน
ตัวเพิ่งสัก
ข้างในเข้าในกัน
ไม่ยกขึ้นมาบ่ใส่
ใช่มาใส่
ได้แต่ปูไปละ ข้างนอกเลยบ่
วางแบตเตอรี่พี่น้อง โซลาร์เซลล์
ปรับมุม
ลบไป
แอนมาก
อืม อยู่ทนว่ะ
เฮ็ดเกี่ยวกับเขาก็จะมีคนช่วยอยู่
ใส่หม้อไฟโซลาร์เซลล์
เนี่ยว่าเขาก็บ่อยากเข้าอยากน้ำเลยวะ
ไปกวดได้ กินผิดไปแล้ว
ไปเลย
ออกนอกออกในหัว
เข้าไปได้ก็ได้ ได้ก็ได้ เออเอาไปคุ้มกุกเสา
ไปดิ
สบายดี
โดย โอ้ยสบายดีเด้อจักผู้บ่าวจักหยังไงนี่กะ
เปิดติดตั้งอันนี้
เป็นค่าเฮ็ดเวียก
ชุบเขาได้
สร้างกำลังตอกติดไฟ
ตีไปก่อน
โซลาร์เซลล์พี่น้อง
อืม เดี๋ยวละ
ยังไม่ได้เลย ก็ถอดเด้ถอดปลั๊กเสียบถอดยังสปริง จะออกมาดี เมื่อเรามาอยู่ลง
ยัง
โอ้คือสาวแดงเห็นหน้าตา
ไผข่าวแล้วบ่สั่งนี่
แม่น
ดีเนาะ
ปา
โอนฝากเงินเด้อ
สัตว์จุดจวด
เข้าแล้ว
อืม
เป็นเพลงแบบโอนมา
ไฟกำลังเข้าพี่น้องเลย
อืม
มา
ก็ได้หักอะไรแล้วก็มัน มีหลายแบบ
เด้มันเข่ามันจะเป็นตัวนี้ไอ้
อื
ในเด้อเขาเปิดไฟขึ้น
ม โดย
เนี่ยมันจะแลน
อืม
มันเข่าแล้วตอนนี้
โดยโดยมันฉากแบนเนาะ
แม่นละ
เข้าแล้วเข้าแล้ว
เข้าแล้วเข่าแล้วมันจะแลนในนี่
มันจะแลน
แต่เวลาปิดเขางับตัวนี้ลงนี่ นี่
มันก็นิ่ง
แล้วก็นิ่งไฟยังบ่เต็มยังขีดหนึ่งยังเต็ม
อื มขาดอยู่ขีดหนึ่ง
อืม
เบิ่งไม่ใช่ว่าเต็มบ่เต็ม
นี่มันตัวนี้มันจะแล่นมาเต็มเลยแล้วมันจะจึ้งเลย
นี่มันจะอยู่แล้วเนี่ย
คันเวลาเพิ่นบ่อยากใช้ไฟเพิ่นมอดอยู่นี้
อ๋อมันน่ะเรือบอกอันน้ำหลังเลยเด้อ
โดยโดยแล้วยังคิด
เสียให้เอิ้นแล้วมาเบิ่ง เราคือสิบ่ฮู้หยัง
บอกน้องแดงก็ได้ด้วย
น้องเด้ง
มันบ่คือไฟฟ้าเนาะตาดตาด
แม่น
แป๊บเดียว อันนี้ต้อง
ตัวนั้นน่ะไวโพด
อันนี้นี่แม่งแทนนี่
ตัวนี้อันนั้น
บ่ตัดบ่
บ่บ่ตัวตัด ตัวนี้ตัวเปิด
ตัวเปิดตัวเปิด
เปิด
อืม
อืม
อันนี้ตัดคือตัดหยังตัวนี้
เอาใส่นอตัวนี้ตัวนี้ตัวตัดไฟ
ตัดไฟเด้
อืมว่ามันเต็มหรือบ่เต็มเนาะ
อืม มันเต็มมันก็สิบ่แล่นนะ
มันแล่นแล้วตอนนี้
อืมถ้ามันเต็มมันก็สิหยุด น่าจะประมาณนั้นแหละวะคอย
มันมีเปอร์เซ็นต์บอกอยู่เลยมันเต็มมันจะมีร้อยเลยหาเศร้าหาหาสิบเจ็ดสิบห้าหาร้อย
อืม อืม น้องแดงเป็นยังปวดหัวป่ะ ในพี่น้องไอ้พันติดไฟโซลาร์เซลล์
มันอยู่จักคน โอ้ ลูกสามบ่
แม่น
ลูกสามเมียสอง
เฮ็ดด้นละบ่ซั่น YouTube
ข้อยนี่บ่
แม่น
หกเดือนนี่แหละ
น้องแดงอย่างเอาอย่างมา นี่แหละพี่น้องเลย สร้างพันกำลังหั่นเกี่ยวมัน ใส่ปลั๊กเสียบ พี่น้อง น่าจะประมาณนี้
น้องเด้
เรียบร้อย เสียบไฟได้เลยพี่น้องเลย สร้างพันเพชรเรียบร้อยแล้วบอก เหลือแต่
บ่แม่นสาม
ต่อ
สามเอาสิ ให้เพิ่มไปเลย
แซ่บบ่น้องแดง อ่าน้องแดงชอบกินปีโป้พี่น้องเลย ใส่แขวกัดพุ่นติ
บ่บอยก็ซื้อมาให้เด้อพี่โก ห่วย
นี่แหละพี่น้องเลย น้องแดงชอบกินปีโป้พี่น้อง แซ่บ แซ่บหลายวันนี้พี่น้อง พี่น้องเลย สุดยอดสุดยอดช่างว่ะ
แต่เฟซเนี่ยเดินแล้วอะ
อืม
แท็กเฟซให้หน่อยสิแชร์ให้
โดยโดยซื้อในได้เพชรเจ้านะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวให้
พี่น้องเลย
โอ้ยมือเปื้อนเลยเนี่ย
ใส่ไฟแสงโซลาร์เซลล์
อีกข้างใน
แม็กซังใส่ก็ออก
เอาบ่ โอ้ผิวแท้ มาเพีย
ลงคุง
เอามา
แกะ เริ่มมีเบิดแดดแล้ว อืมหย่อนลง จับมาแกะด้วย
เป็นเด้อ
หย่อนลงมาหย่อนลงมา เกี่ยวเกี่ยวมัน เกี่ยวนี่ เกี่ยวถอดไป อ๋อเบิ้งเบิ้งจับจับอยู่ลุมสิ อ่า
อันนี้ก็เป็นหม้อไผ่เนาะอันนี้ก็เป็นหม้อยกมันพี่น้องไอ้ไผ่แสงโซลาร์เซลล์อันนี้ก็เป็นหม้อตัดไผ่ แล้วก็ เปิดเข้าเปิดออกเป็นสวิตช์ตัวนั้นพี่น้องเอ้ยอันนั้นเป็นเสียบไผ่พี่น้อง ทางบ่บอยก็ได้มาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ
หลับไม่รู้ใคร
นี่จะเป็น หม้อแปลงไผ่ประมาณสองร้อยห้าสิบวัตต์นะพี่น้องเอ้ยหม้อไผ่ก็เป็นหม้อไผ่รถ ใหญ่แน่น้อยหนึ่งอะไรไผ่แสงโซลาร์เซลล์ก็ประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวคอยไปรับชมอีกทีหนึ่งเนาะ ดอกไฟแสงอาทิตย์ก็ใต้ได้แล้วพี่น้องเอ้ย ประมาณนี้แหละเนาะ ก็ใต้ได้แล้วพี่น้องเอ้ย ทางสร้างเพิ่นก็เฮ็ด หลอดไฟตั้งได้แล้วพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย ทางหมอบอยก็ได้เห็นเนาะนี่แหละหลอดไฟก็ใต้ได้แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางหลอดไฟโซลาร์เซลล์ก็ได้พี่น้องเอ้ยดีใจนำน้องแดงหลายเนาะพี่น้องเนาะดีใจนำน้องหลายที่ได้ หลอดไฟเนาะพี่น้องเนาะ และก็ ทางเบาเท่ได้ซื้อมาให้พี่น้องเลย แทงโซลาร์เซลล์กับใส่ก๊อกกับท่อน้ำพี่น้องเลยกับที่นี่นั่นแหละ ทางบ่าวบอยทายให้เบิ่งท่อน้ำที่นี่แหละพ่อแม่พี่น้อง ต่อมาแผงโซลาร์เซลล์แผ่นใหญ่เนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่แหละทางน้องแดงก็ดีใจพี่น้อง หลอดไฟโซลาร์เซลล์ก็ใต้ได้เลยพี่น้องเลย ช้ำน้องแดงชาวชิใต้เนาะมันนี่ก็ได้ ว้าดีใจพ่อน้องละ เนาะ
นี่บทปิดก็ปิดอยู่นี่ก็ได้ ปิดอยู่เทิงนี่เด้อ
เพิ่นก็ไต่ หลอดไฟโซลาร์เซลล์ที่เรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางบ่าวบอยก็ได้มาอัปเดตเนาะ ป้า น้องแดงกับแมวหน้าตาคือกันเลยเนาะพี่น้องเอ้ยฉันบ่าวก็สิขอลาน้องแล้วเนาะสบายดีน้องล่ะ โดยโดย โดยโดยทางบ่าวบอยก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะดีใจนำน้องแดงเนาะ เพราะว่าได้โซลาร์เซลล์แล้วพี่น้องเอ้ยทางบ่าวเท่เพิ่นได้ซื้อให้เนาะ ทางผู้ใหญ่ทางบ่าวเท่นะก็ดีพวกดีใจนำน้องเพิ่นหลายๆเนาะเพราะว่า หลอดไฟโซลาร์เซลล์ก็ใช้น้ำใช้ไดได้แล้วพี่น้องเอ้ย ไดขึ้นมาจาก ก๊อกน้ำเพิ่นนั่นแหละเนาะก็ได้มา ใส่ท้องถังนั่นแหละพี่น้องเอ้ยทางบ่าวบอยอาจสิเว้าเก้อๆกะๆในก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องทางบ่าวบอยก็สิได้ ขอลาพี่ลาน้องเพียงเท่านี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง บ่าว บอยขอ ขอบมุกขอบใจทาง เอฟ ซี ที่ดูแต่ต้นจนจบบ่ข้ามโฆษณาช่องบ่าวบอยก็ขอ ขอบใจนำพ่อแม่พี่น้องทางบ่าวบอยก็สิลาพี่ลาน้องเพียงเท่านี้ครับครับสวัสดีและสบายดี